จดหมายเหตุความทรงจำ เจ้าครอกวัดโพธิ์ ประวัติศาสตร์สยามฉบับผู้หญิงแต่ง จดหมายเหตุความทรงจำกรมหลวงนรินทรเทวี เจ้าครอกวัดโพธิ์ ประวัติศาสตร์สยามฉบับผู้หญิงแต่ง เป็นความอาภัพของประวัติศาสตร์โลกและประวัติศาสตร์ไทย ที่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นโดยผู้ชาย คือเป็นเรื่องของผู้ชายแทบทั้งสิ้น ในพระราชพงศาวดารไทยนั้นจะมีเรื่องของผู้หญิงอยู่ไม่กี่บรรทัด เพราะเรื่องของบ้านเมืองถูกผู้ชายคุมไว้หมด ขณะที่พระราชพงศาวดารก็ไม่ค่อยมีเรื่องในบ้าน ดังนั้นเมื่อผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องกับบ้านเมือง อย่างกรณีของพระสุริโยทัยจึงถูกบันทึกไว้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ แต่ประการสำคัญก็คือผู้หญิงเมื่อจะเขียนหนังสือ มักจะถูกกีดกัน ถูกเพ่งเล็ง โดนตำหนิไปในทางชู้สาวเสียหมด กับความไม่นิยมให้ผู้หญิงรู้มากเกินหน้าผู้ชาย ทำให้หนังสือตำรับตำราที่ผู้หญิงแต่งขึ้นจึงแทบไม่ปรากฏในสังคมเก่า หลักฐานการแต่งหนังสือของผู้หญิง มักจะออกมาในรูปของเพลงยาว ซึ่งมีทั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาและสมัยรัตนโกสินทร์ แต่ยังไม่เคยเห็นหนังสือประเภทพงศาวดารที่แต่งโดยผู้หญิงปรากฏ นอกจากจดหมายความทรงจำของพระเจ้าปัยยิกาเธอกรมหลวงนรินทรเทวีหรือเจ้าครอกวัดโพธิ์ แม้จะไม่ถูกจัดอยู่ในตระกูลหนังสือพงศาวดาร แต่ก็เป็นหนังสือที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ไทย โดยเฉพาะช่วงกรุงแตก ช่วงรัชสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรี และเหตุการณ์ในตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์ และคงจะเป็นเล่มเดียวที่เป็นประวัติศาสตร์จากมุมมองของผู้หญิง ดังนั้นจึงมีเรื่องในวังมากกว่านอกวัง จดหมายเหตุความทรงจำเล่มนี้ประกอบไปด้วยเนื้อหาสองส่วนหลักๆ คือส่วนที่เป็นจดหมายความทรงจำและส่วนที่เป็นพระราชวิจารณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกนั้นจะเป็นส่วนของพระราชสารต่างๆ ส่วนของจดหมายเหตุความทรงจำของเจ้าครอกวัดโพธิ์แบ่งเป็นสองสำนวน คือช่วงแรกปี 2310 ถึง 2363 ส่วนนี้จะมีพระราชวิจารณ์โดยตลอด ช่วงที่สองเป็นส่วนที่พบภายหลังบันทึกเพิ่มเติมจนถึงปี 2381 ซึ่งไม่ใช่สำนวนของกรมหลวงนรินทรเทวี เพราะพระองค์สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ปี 2370 แล้ว และเป็นส่วนที่ไม่มีพระราชวิจารณ์ เพราะส่วนหลังนี้ได้มาในปี 2459 หลังรัชกาลที่ 5 เสด็จสวรรคตไปแล้ว 6 ปี ต้องยอมรับว่าเฉพาะตัวจดหมายเหตุความทรงจำนั้น เคี้ยวยาก เพราะเป็นสำนวนเก่าและยังมีเรื่องภายในอยู่มาก ดังนั้นเมื่อมีพระราชวิจารณ์กำกับโดยตลอดก็ทำให้อ่านได้คล่องคอมากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้ต่อมาภายหลังส่วนของพระราชวิจารณ์จึงกลายเป็นส่วนสำคัญกว่าต้นฉบับจดหมายเหตุความทรงจำ บางปีพิมพ์ถึงกับตั้งชื่อโดยยกเอาพระราชวิจารณ์ขึ้นต้นชื่อหนังสือ แต่ผู้ที่ได้อ่านก็ต้องยอมรับว่าเพลิดเพลินไปกับพระราชวิจารณ์จริงๆ เรียกได้ว่าตั้งแต่หน้าแรกที่ทรงสืบหาตัวผู้แต่งเลยทีเดียว หากจดหมายเหตุความทรงจำฉบับนี้ตกมาถึงปัจจุบัน ก็ยังไม่เห็นตัวว่าใครจะวินิจฉัยออกว่าใครเป็นผู้แต่งหนังสือนี้ ในขณะที่รัชกาลที่ 5 ทรงจำหลักด้วยคำเพียงสองสามคำที่ปรากฏในจดหมาย คือผู้เขียนเอ่ยถึงกรมหมื่นโดยไม่เอ่ยชื่อและกล่าวถึงกรมหมื่นพระองค์นี้เมื่อสิ้นพระชนม์ว่า ประชุมเพลิงแทนถวายพระเพลิง จึงทรงทราบว่าผู้เขียนคือกรมหลวงนรินทรเทวี เพราะทรงเรียกกรมหมื่นโดยไม่ออกพระนามเนื่องจากเป็นพระภัสดาของท่าน ซึ่งเดิมเป็นสามัญชนแต่ถูกยกให้เป็นเจ้าภายหลัง จึงทรงใช้คำประชุมเพลิงแทนถวายพระเพลิง นอกจากนี้ยังทรงจับได้อีกหลายประการ ซึ่งเป็นเรื่องที่คนในเท่านั้นที่จะรู้ จึงเหลือกำลังที่คนอื่นจะสืบค้นได้เช่นนี้ พระประวัติกรมหลวงนรินทรเทวีผู้ทรงนิพนธ์จดหมายเหตุความทรงจำฉบับนี้ พระนามเดิมคือ กุ สถาปนาเป็นพระองค์เจ้าหญิงกุ เมื่อคราวประดิษฐานพระราชวงศ์ทรงเป็นพระน้องนางเธอต่างพระชนนี ในรัชกาลที่ 1 พระชนนีของพระองค์เจ้าหญิงกุเป็นพระน้องนางเธอของพระอัคชายาเดิม หยกหรือดาวเรือง ในสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก ทองดี ถอดความให้ง่ายก็คือพระองค์เจ้าหญิงกุทรงเป็นน้องสาวคนละแม่กับรัชกาลที่ 1 ตามประวัติคือเมื่อพระอัคชายาเดิม คือแม่รัชกาลที่ 1 สิ้นพระชนม์ พระปฐมบรมมหาชนก พ่อรัชกาลที่ 1 จึงทรงรับเอาพระน้องนางเธอของพระอัคชายาที่สิ้นพระชนม์มาเป็นพระชายาสืบต่อ และมีพระราชธิดาหนึ่งพระองค์คือพระองค์เจ้าหญิงกุ ปีประสูติของพระองค์เจ้าหญิงกุไม่มีหลักฐานปรากฏ แต่รัชกาลที่ 5 ทรงวินิจฉัยไว้ว่าคงประสูติแต่ครั้งกรุงเก่าและน่าจะมีพระชันษามากกว่ารัชกาลที่ 2 ตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป เมื่อเรียบเรียงหนังสือฉบับนี้คงมีอายุราว 70 ปีในสมัยรัชกาลที่ 3 พระปฐมมหาชนกลับเอาพระน้องนางเธอของพระอัคชายา หยก หลังจากพระอัคชายาสิ้นพระชนม์ซึ่งไม่ทราบปี พระราชโอรสองค์สุดท้ายของพระอัคชายา คือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถประสูติในปี 2286 ดังนั้นพระองค์เจ้าหญิงกุต้องประสูติหลังปี 2286 และหากมีพระชันษามากกว่ารัชกาลที่ 2 ราว 10 ปีขึ้นไป ซึ่งพระราชสมภพในปี 2310 จึงน่าจะประสูติระหว่างปี 2287 ถึง 2300 เท่ากับทรงโตทันที่จะรู้เห็นเหตุการณ์พม่าล้อมกรุงศรีอยุธยาเมื่อคราวเสียกรุง เพราะขณะนั้นจะมีพระชนมายุไม่น้อยกว่า 10 พรรษา พระภัสดา สามี พระองค์เจ้าหญิงกุคือหม่อมมุกบุตรเจ้าพระยามหาสมบัติ ผล เมื่อรัชกาลที่ 1 ประดิษฐานพระราชวงศ์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมมุกซึ่งเป็นนายกวดหมาดเล็กหุ้มแพร ให้เป็นกรมหมื่นนรินทรพิทักษ์ คือทรงยกให้เป็นเจ้า ด้วยทรงเป็นพระภัสดาของพระองค์เจ้าหญิงกุ พระน้องนางเธอของพระองค์ หม่อมมุกบุตรเจ้าพระยามหาสมบัติ ผล นี้สืบเชื้อสายมาจากตระกูลพราหมณ์คือ สิริวัฒนพราหมณ์ปุโรหิตในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์ ต่อมามีบุตรรับราชการเป็นพระมหาราชครู พระมหาราชครูมีบุตรอีกสองคนคือเจ้าพระยาพิษณุโลก เมฆ และเจ้าพระยามหาสมบัติ ผล หม่อมมุกเป็นบุตรของเจ้าพระยามหาสมบัติ ผล มีน้องชายคือพระยาพลเทพ ปิ่น ภายหลังได้เป็นเจ้าพระยาอภัยราชา ท่านปิ่นผู้นี้คือบิดาของเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี ทหารเอกในรัชกาลที่ 3 พระองค์เจ้าหญิงกุและกรมหมื่นนรินทรพิทักษ์มีพระราชโอรสด้วยกันสองพระองค์คือกรมหมื่นนรินทรเทพและกรมหมื่นนเรนทรบริรักษ์ พระองค์เจ้าหญิงกุประทับอยู่ที่วังริมวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร ตัววังอยู่ท้ายสนมแถบวิหารพระนอน ทรงเก็บอากรตลาดท้ายสนมตลอดพระชนมายุ จนคนทั้งหลายเรียกว่า เจ้าครอกวัดโพธิ์ หรือเจ้าครอกวัดโพธิ์ คำว่า เจ้าครอก นี้ใช้สำหรับผู้มียศในราชสกุลและเป็น เจ้า โดยกำเนิด พระองค์เจ้าหญิงกุสิ้นพระชนม์ในปี 2370 ในสมัยรัชกาลที่ 3 ต่อมาในรัชกาลที่ 4 จึงทรงสถาปนานามพระอัฐิเป็น กรมหลวงนรินทรเทวี มูลเหตุที่ทรงนิพนธ์ บันทึก ในรูปจดหมายความทรงจำนี้ก็ด้วยทรงเห็นเหตุการณ์มามากถึงสามพระราชวงศ์ห้าแผ่นดินและทรงอยู่ใกล้ชิดกับราชการมาโดยตลอด จึงมีผู้มาสอบถามเรื่องราวต่างๆ อยู่บ่อยครั้ง ด้วยเหตุนี้จึงคิดแต่งหนังสือไว้ เล่าเรื่อง ให้ลูกหลานฟัง เนื้อหาต่างๆ จึงมีความเที่ยงตรงดังพระราชวิจารณ์ที่ว่า ข้าพเจ้ายืนยันได้ว่าหนังสือฉบับนี้ ไม่มีความเท็จเลย ความที่เคลื่อนคลาดนั้นด้วยลืมบ้าง ด้วยทราบความผิดไปบ้าง เรียงลงไม่ถูก เป็นภาษาไม่แจ่มแจ้งบ้าง การเขียนหนังสือลักษณะบันทึกส่วนตัวนี้น่าจะมีอยู่ก่อนนานแล้ว แต่หายสาบสูญไปไม่มีหลักฐานมาถึงปัจจุบัน บันทึกส่วนตัวที่สาบสูญไปแต่มีการค้นพบภายหลัง เช่น ร่างบันทึกรายงานการเดินทางไปเจริญพระราชไมตรีกับพระเจ้ากรุงฝรั่งเศสของโกษาปาน ในปี 2223 บันทึกของโกษาปานฉบับนี้น่าจะเข้าข่ายเป็นบันทึกช่วยจำ เพราะยังใช้คำสามัญอยู่และแทนตัวเองว่า ข้าพเจ้า จึงไม่น่าจะเป็นบันทึกเพื่อถวายรายงานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บันทึกฉบับร่างของโกษาปานนี้ตกหล่นอยู่ในประเทศฝรั่งเศสถึง 300 ปี และน่าเชื่อว่าบันทึกลักษณะนี้ไม่ได้มีเฉพาะข้าราชการ หรือผู้ชายเท่านั้น เพราะเมื่อรัชกาลที่ 5 ทรงตรวจสอบพบว่าจดหมายเหตุความทรงจำฉบับนี้เป็นสำนวนผู้หญิงก็ไม่ได้มีพระราชวิจารณ์ว่าเป็นของแปลกอะไร ทั้งยังทรงยกตัวอย่างพระองค์เจ้าประทุมเมศซึ่งเขียนหนังสือประทานพรในเวลาสรงน้ำสงกรานต์ นอกจากนี้ยังทรงคิดไปถึงเจ้านายฝ่ายหญิงพระองค์อื่นที่เข้าข่ายจะแต่งหนังสือนี้ได้ นั่นแสดงว่าเจ้านายฝ่ายหญิงหลายพระองค์ทรงนิพนธ์หนังสืออยู่เป็นธรรมดา ทั้งที่เปิดเผยและเป็นบันทึกลับ น่าเสียดายว่าหนังสือเหล่านั้นไม่ได้ตกมาถึงคนรุ่น ผู้ที่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วคงรู้คุณค่าโดยไม่ต้องบรรยายสรรพคุณใดๆ ทั้งคุณค่าในต้นฉบับจดหมายเหตุความทรงจำ และส่วนของพระราชวิจารณ์ แต่ท่านที่ยังกลัวๆ กล้าๆ ที่จะหยิบหนังสือประวัติศาสตร์มาอ่าน ก็ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้อ่านสนุกเต็มไปด้วยเกร็ดความรู้มากมาย โดยเฉพาะเมื่อมีพระราชวิจารณ์ประกอบด้วยแล้ว ยิ่งทำให้ได้ประโยชน์สองต่อคือ คนใน เขียน คนใน อธิบาย ทำให้เรื่องต่างๆ ที่คนนอกไม่มีอ่านไม่รู้เรื่องมีโอกาสเข้าใจมากขึ้น เช่นเรื่องที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีคือ เรื่องพระเจ้ากรุงธนบุรีถูกคาดโทษ กรณียิงปืนใหญ่สู้พม่าใกล้วัง มีบันทึกไว้ดังนี้ 4 แผ่นดินต้นอยู่หน้าวัดแก้วได้ยิงสู้พม่าครั้งหนึ่งต้องคาดโทษมิให้ยิงให้แจ้งศาลาก่อนพม่าล้อมไว้ 3 ปี มีพระราชวิจารณ์ต่อดังนี้ 4 คำที่เรียกแผ่นดินต้นหมายความว่าเจ้ากรุงธนบุรี เรื่องที่เล่าต่อไปถึงจะยิงปืนต้องบอกศาลา มีในที่อื่นคล้ายกันเช่นจดหมายหลวงอุดม และมีคำเล่าถึงเรื่องหม่อมเพ็ง หม่อมแมนซึ่งเป็นคนขวัญอ่อนกลัวปืน ข้อนี้นับว่าเป็นพยานอีกเรื่องหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีเรื่องวงใน เข้าทำนองพงศาวดารกระซิบเมื่อนางห้ามในพระเจ้ากรุงธนบุรี ประสูติพระราชโอรสแต่ทรงระแวงว่าจะมิใช่ลูกของพระองค์ เพราะถวายงานเพียงหนเดียว เมื่อถามก็ตอบอย่างประชดประชันว่าท้องกับเจ๊ก ซึ่งคงจะหมายถึงพระเจ้ากรุงธนบุรีเอง บันทึกมีดังนี้ 41 นางห้ามประสูติเจ้าท่านสงสัยว่าเรียกหนเดียวมิใช่ลูกท่าน รับสั่งให้ภรรยาขุนนางเข้าไปถาม ได้พยานคนหนึ่งว่าผัวไปหาหนเดียวมีบุตร จึงถามเจ้าตัวว่าท้องกับใคร ทูลว่าท้องกับเจ๊ก เฆี่ยนสิ้นชีวิตในฝีหวาย ทรงมีพระราชวิจารณ์ว่า 41 เรื่องนางห้ามประสูติเจ้า นางห้ามคนนี้เห็นจะไม่ได้ตามเสด็จจึงได้ทรงสงสัย คำให้การอยู่ข้างจะขันอยู่หน่อย จึงต้องถูกเฆี่ยนถึงตาย ยังมีเหตุการณ์ตอนกบฏพระยาสรรค์ ซึ่งขณะนั้นขึ้นนั่งเมืองแล้ว พระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จออกผนวชที่วัดแจ้ง พระยาสรรค์กำลังอยู่ในภาวะคับขันต้องเผชิญหน้ากับทัพพระยาสุริยะอภัย ฝ่ายของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า พระยาสรรค์จึงปล่อยเจ้ารามลักษณ์ กรมขุนอนุรักษ์สงคราม ซึ่งถูกจับขังไว้แต่แรกให้ออกมาช่วยรบ และคิดจะทูลเชิญพระเจ้ากรุงธนบุรีเข้าร่วมทำศึกด้วย แต่ทรงปฏิเสธ จดหมายความทรงจำกล่าวถึงเหตุการณ์นี้ไว้ดังนี้ 125 เรียกท่านที่ทรงผนวชว่าประจุออกเถิด ท่านว่าสิ้นบุญเราแล้วอย่าทำเลย มีพระราชวิจารณ์ถึงเรื่องนี้ไว้โดยสรุปว่า ตรงกันกับที่เคยได้ยินมา และยังทรงเพิ่มเติมคำของพระเจ้ากรุงธนบุรีอีกว่า เจ้ากรุงธนร้องตอบออกมาเช่นนี้ แล้วได้บอกด้วยว่าคงไม่รอดบ้านเมืองเป็นของสองพี่น้องเขานั่นแนะ ถ้าไม่ตายก็ฝากตัวเขาให้ดีเถิด นี่เป็นส่วนหนึ่งจากพระราชวิจารณ์รวมทั้งหมด 256 ข้อ ยังมีเนื้อหาสำคัญๆ อีกมากที่ไม่ปรากฏในหนังสือเล่มอื่นๆ หนังสือเล่มนี้จึงเป็นหนังสือประวัติศาสตร์เล่มสำคัญที่เขียนโดยผู้หญิง บันทึกเหตุการณ์ผ่านสายตาคำบอกเล่าและเจาะลึกซึ่งมีอยู่น้อยในหนังสือตระกูลพระราชพงศาวดาร เมื่อรวมกับพระราชวิจารณ์จึงเป็นหนังสือที่ครบถ้วนกระบวนความ โดยเฉพาะเหตุการณ์ในระหว่างสร้างบ้านแปลงเมือง หนังสือจดหมายเหตุความทรงจำพิมพ์มาแล้ว 14 ครั้ง พิมพ์ครั้งแรกในปี 2451 เนื้อหาครบถ้วนขาดก็แต่จดหมายเหตุความทรงจำที่พบเพิ่มเติม ส่วนในการพิมพ์ครั้งหลังๆ มีการตัดเนื้อหาในส่วนหลังออกบ้าง โดยเฉพาะส่วนของพระราชสาสน์ศุภอักษร และเรื่องนิพพานวังหน้าเพราะเห็นว่าคนไม่อ่าน